สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพาไปกิ
พาไปกิน
น วันนี้นะคะพวกเราพาทุกคนมาที่ อะน้ำคาเฟ
อะหนำคาเฟ่ค่ะ
่ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเราเลย ก็คืออยู่อำเภอควนเนียง ซึ่งห่างจากอำเภอปากพยูนประมาณเอ่อยี่สิบกิโลได้นะคะ พวกเราเลยพาทุกคนมาลองเที่ยวนะคะ ก็คือแบบมันสวยมากทุกคน อยากให้ทุกคนมานะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าที่นี่มีเมนูดมีเมนูเด็ดอะไรบ้าง มีการพูดผิดเล็กน้อย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะที่นี่มีเมนูเด็ดอะไรบ้างนะคะ มันสวยมากทุกคนดูวิวนะ แบบ และก็ทริปนี้นะคะ เราก็ได้มากับเพื่อนๆด้วย มีเพื่อนๆเข้ากล้องหน่อยค่ะ มีเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ
บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ ก็คือแบบ นะคะที่ร้านก็จะมีขนมให้เลือกเยอะมากเลย แบบน่ากินมากทุกคน แล้วแบบ นี่ค่ะ พวกเราก็ได้มาแล้วก็ได้สั่ง อันนี้เอาไว้นะคะ
ยังตีนเวอร์
เพื่อนทุกคนนี่คือมอคค่าของเราน่ากินมากทุกคน เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูนะคะว่า อร่อยไหม
ที่เราแบบเฮ้ยพี่ว่ารู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเลยพ่อแห่งตายว่านะ
อุ้ยแกะไม่ออกอะเพื่อนๆ คลิปนี้คือเรียวมากจริงๆ ทุกคนแล้วแบบฝนตกด้วยนะ คือ มากันกลางฝนอะเอาจริง กาแฟคือ the best ค่ะ อร่อยไหมคะ พี่พี่มาพี่มาสั่งอะไรคะ
คาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะชอบกินกาแฟค่ะ
รีวิวหน่อย <laughs> ส่วนส่วนพี่นะคะ พี่ชอบกินกาแฟพี่ก็เลยสั่งมอคค่ามาแบบหวานน้อยนิดนึงนะคะ ก็คืออร่อยมากเลย ทุกคนแบบ วิวที่ร้านคือดีมากอ่ะแบบ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนอ่ะ แต่ว่าต้องมาในวันที่แบบว่า ฝนไม่ตกอ่ะ แต่นี่แบบมา มาแบบไม่ได้นัดหมายแล้วแบบมาแบบไม่คิดว่าแบบตัวเองจะมา ก็เลยแบบไม่ได้ดู พยากรณ์อากาศก็เลยอย่างที่เห็นนะคะ
ว่าระหว่าง
มุมนี้แสงสวยมาก
หนึ่งร้อย
มุมนี้ มุมนี้แสงสวยมากจริงๆแบบ
จะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด
ค่ะเดี๋ยว ไปดูภาพอินเสิร์ตและก็ไปดูภาพที่เราถ่ายกันวันนี้เลยค่ะ
หลังจากนั้นพวกเราก็ได้เดินทางกันต่อ รอดูนะคะว่าพวกเราจะพาไปที่ไหน
สถานที่ต่อไปนะคะ ก็คือจะพามาเที่ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโคขุนนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสิงหานครนะคะ พิกัดเลยก็คือจะอยู่จะอยู่ก่อนถึงตลาดหน้าเมืองนะคะ ถ้ามาจากเอ่อม่วงงามนะคะ ก็คือ เลย น่ากินไหมทุกคน จะบอกว่าน่ากินมากเลยอ่ะแบบ น่าอร่อยนะ มาได้นะคะ
ออกจากร้านโคขุนแล้วนะคะ มาดูกันว่าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ
สำหรับที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพามาที่ชายหาดอะไรคะพี่มา
หาดม่วงงามค่ะ
ค่ะแบบทุกคนคือแบบจะบอกว่าหาดที่นี่มันสวยมากนะคะ สวยแบบ ก็คือสามารถแบบไหนอะสามารถมาพักผ่อนได้เลยนะ แบบ มาทำคลิปพักผ่อนอุ้ยฟิลเตอร์ลอย ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูป้ายว่าเรามาถึงหาดม่วงงามแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หาดม่วงงามค่ะ แบบ feel ดีมากนะคะ ก็คือมาช่วงตรงจังหวะที่แดดออกพอดีก็เลยได้แบบถ่ายรูปสวยๆนะคะ เพื่อนก็สนุกมากเลยค่ะ เพื่อนๆคือ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ เพื่อนบอกว่าสนุกมากเลยนะคะ แบบ ก็คือไม่ได้มาแบบนี้นานแล้ว ไม่ได้มากับเพื่อนๆแบบนี้นานแล้วนะคะ แบบ เหมาะแก่การมาเที่ยวมากนะคะ เดี๋ยว จะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่ามันสวยขนาดไหน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
subscribe ช่องพวกเราด้วยนะ
และก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ